ทำอะไรครับ
ทำงานครับ
ช่วยทำงานนะครับผมนี่ จะทำการตักกองมูลไส้เดือนนะครับ ที่เราแห้งมันหมาดแล้วนะนี่เราทำการเอาไปใส่เครื่องร่อนนะครับ ยกกระมังไปช่วยปลานะครับ ผมอ่ะไปวางไว้ตรงเครื่องร่อนนะครับ นี่อ่ะแล้วเดี๋ยวทาวินจะทำการเอาอ่ะหลังจากนั้นวินก็จะเอานะครับ มูลไส้เดือนที่เราใส่กระมังแล้วนะทำการใส่ผ่านเครื่องร่อนนะครับ ผมนี่นี่
อาจจะได้เดือนรัวๆนะครับ
ครับผมนี่แล้วเราก็จะทำการร่อนเอามูลออกมานะครับ เพื่อทำการเอาไปจำหน่ายหรือขายเอาไปใช้ได้นะครับ ผมนี่ผ่านเครื่องร่อนนี้นะครับตะแกรงสามมิลนะครับ นี่จะได้มูลออกมาละเอียดอย่างนี้เลยนะนี่สวยงามนะแห้งเลยนะครับผมอันท้ายสุดก็จะเป็นตัวไส้เดือนนะครับ
ได้เดือนรัวๆเลย
ตัวใหญ่นิดนึงนะครับนี่ครับไส้เดือนเลื้อนๆเลยทาวินบอกนี่ครับดูครับตัวไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับ เยอะมาก นี่จะเอาไปทำการขยายลงบ่อใหม่นะครับ